วันนี้ เราจะมาพูดถึงวัตถุเวทอีกชิ้นหนึ่งของวิชาฮวงจุ้ยโลเต๋าเหมาซานกับเราอาจารย์แขกปัตตสยาม ก็คือกระจกเงาหรือกระจกในวิชาฮวงจุ้ยโลเต๋าเหมาซานถือว่าเป็นของที่สามารถหักเหพลังงานแสงได้หรือเป็นของที่ดึงดูดเชิงสัญลักษณ์เข้าไปอยู่ในตัวเองหรือตัวกระจกได้เพราะฉะนั้นกระจกเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปตามรูปแบบหากสิ่งที่มีชีวิตอยู่ตรงหน้าโดยเฉพาะคนอยู่หน้ากระจกเขาเชื่อว่าพลังปานวิญญาณของคนคนนั้นจะเข้าไปอยู่ในกระจกเพราะฉะนั้นวิชาฮวงจุ้ยโลเต๋าเหมาซานที่ว่าด้วยเรื่องพลังงานวิญญาณเป็นหลักเนี่ยมันถือว่าวัตถุเวทที่เป็นกระจกเนี่ยมีผลกับพลังปานชีวิตหรือพลังปานวิญญาณอย่างยิ่งในสมัยอดีตไม่มีหรอกกระจกแต่มีคันฉ่องที่เป็นโลหะหลอมแล้วถูกขัดจนเงาซึ่งเอาไว้ส่องหน้าในยามที่เราจะดูหน้าตัวเราหรือดูสิ่งที่เราต้องการมองเห็นหน้าตัวเองหรือบางทีบางครั้งเนี่ยกระจกเงาหรือคันฉ่องโบราณเนี่ยก็ถูกนำไปเป็นวัตถุเวทในการกักเก็บพลังงานวิญญาณรวมถึงเอาไปสะท้อนพลังงานร้ายด้วยเพราะฉะนั้นกระจกหรือวัตถุเวทที่เรียกว่ากระจกหรือคันฉ่องของเหมาซานเนี่ยมันมีผลกับพลังงานชีวิตแน่นอนเพราะฉะนั้นหากเรานำกระจกมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นกระจกส่องหน้าเป็นกระจกที่แทน partition กั้นห้องหรือเป็นกระจกที่เอาไว้ติดสะท้อนพลังงานร้ายอย่างที่เราเห็นพวกกระจกนูนกระจกเว้าต่างๆเนี่ยหากคุณนำมาใช้คุณจะต้องมีความชำนาญอย่างยิ่งเลยนะเพราะหากคุณติดผิดหรือใช้ผิดประเภทจากการที่มันกลายเป็นเรื่องร้ายเนี่ยมันจะร้ายยิ่งขึ้นหากมันเป็นเรื่องดีเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นร้ายเลยแต่ถ้าหากคุณเข้าใจถึงวิธีการใช้ของมันเนี่ยมันสามารถเป็นวัตถุเวทที่ส่งเสริมพลังปานชีวิตได้อีกอย่างหนึ่งเราอยากแนะนำ หากคุณ นำกระจกมากั้นเป็น partition กั้นห้องหรือแบ่งห้องเมื่อไหร่ก็ตามถ้าห้องนั้นเป็นห้องนอนนะมีผลมากที่สุดคือห้องนอนหากคุณมี partition กั้นห้องเป็นกระจกหรือมีสภาวะมุมหนึ่งมุมใดเนี่ยเป็นกระจกแบบถาวรยั่งยืนแบบอยู่กับที่ไม่ขยับแล้วเนี่ยเราแนะนำให้คุณทำผ้าม่านปิดยามที่คุณนอนมันจะทำให้พลังปานชีวิตหรือพลังปานวิญญาณของคุณตามหลักความเชื่อของเหมาซานสงบนิ่งไม่เคลื่อนไหว มันจะไม่ส่งผลเสียเข้าหาสุขภาพคุณรวมถึงความรักความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นในโลกนี้มีหยินและหยางแน่นอนไม่มีสิ่งใดที่ดีทั้งหมดและไม่มีสิ่งใดที่ร้ายทั้งหมดมันอยู่ที่ความเข้าใจของคุณจะนำไปใช้ในสิ่งต่างๆมากกว่า สวัสดี